มาเดินมานี่พอพาว่ามาดูอะไรเนี่ยรับรองว่าว่าต้องชอบมากเลยลูกแก่ผ้าออกแก่ผ้าออกเกะแกะเลยนะแกะเลยโอเคตั้งต้งตงต้นั่งร้านของพี่โจกลับมาเปิดให้บริการแล้วครับผมพี่โจก็ทำนั่งร้านให้ว่าใหม่นะลูกว่าชอบไหมคะ ชอบที่สุดเลยค่ะโอ้โหเย็นนี้ก็อากาศดีดีนะว่าัางเล่นเป็นเพื่อนพี่โจเขาก่อนนะเอาพวกเราไปได้แล้วเอ <c oughs> โอ้ยนะนงครับ <c oughs> ผมอยากจะชื่นชมฝีมือจากหยาดเหงื่อของผมก่อนครับ <c oughs> ไม่ต้องชื่นชม <c oughs> ไป เฮียก <He> ็อยากจะฟินนะออ้ยฟินเฟินเลยรุ่นนี้ยังฟินไหวเหรอไหวครับไปสิไปไปไยไปไปไปด้วยเหี่ยว่าลองขึ้นไปดูไหยไปค่ะ ลองเดินดูนะสวยมากเลยพี่โจชอบไหมชอบมากเลยค่ะดีแล้วขอบคุณนะอ อย่างนี้ว่าก็ขึ้นมานั่งเล่นทุกวันเลยดีกว่าฮึได้สิโ okay. อเคครับผมอ <laughs> ขอบคุณนะคะจ้าทุกทุกครั้งที่ฉันใกลจ้จอทุกทุกครั้งที่เพลอปิดจ้องตาพอกตัวเองให้ฟื้นยาคิดกันไปกว่าน,นี้ถ้าจะมีหนึ่งคนที่ต้องเจอ อยู่ๆก็ยิ้มเนี่ยคิดอะไรอยู่เปล่าพี่คิดถึงตอนเด็กๆอะ่ะ่าจำตอนที่พี่ต่อนั่งร้านให้ครั้งแรกได้ไหมจำได้สิอืมอยู่ๆก็ยิ้มนะก็ว่าดีใจไงนิดได้กลับมานั่งบนนั่งร้านอีกอะ่ะ <laughs> ไรอ <ality> oh yeah. <laughs> <laughs> hey, ่ะ <uneasy> ฮ <ahead> <speaking out> oh, <shit>. ิพี่น้องเหรอผมก็บอกอ่ะโอย ดูิแต็มเลยเอาเช็ดออกเลยเช็ดออกเลยเดี๋ยวว่าเช็ดให้นะเลอจริงๆไม่ได้เ่ยโอ้ยนะโอ้่เอานช่